อ่าวันนี้แม่มารับเร็วอุ้ยสะดุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน
ลลินจะมารีวิวซื้อขนม
ซื้อขนม
ที่ไหน
เซเว่น
ซื้ออะไรลลินซื้ออะไรคะ
อัน
มันคืออะไร
ลูกอมขวดนม กับหนูจะจิ้มผงนะวันนี้หนูจะจิ้มผงเมื่อวานไม่ได้จิ้ม
จ้ะ มีอะไรอีก
ขนมแล้วก็เอาเอาอีก
ฮะ
เอาอีก
เลือก
มันขนมเยอะหนูก็เลยจะเลือกไม่ได้อะ เอาอันนี้
มีอะไรบ้าง
มีทั้งลูกอมลูกอมขนมขนมม้วนม้วน
โอเค
เปรี้ยวเปรี้ยว น้ำตาลอยู่
อ่าเดี๋ยวเราไปกลับไปซื้อ กลับไปกินที่บ้านกันโอเค
บ้าน
เอออ่ามาถึงบ้านกันแล้วนะคะไหนมีอะไรบ้าง
อันนี้แล้วก็มีขนม
อ่าเราแกะกินแล้วไหนอ่าลูกอมยิ้มมีอะไรยังไงกินยังไงบ้าง มันมีผงด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหรสชาติเป็นไง
เปรี้ยว
ไหนกินแล้วเหรอรู้อ่ะ
เมื่อกี้หนูลองจิ้มไปแล้ว
มันเป็นรสอะไรรสชาติอะไร
รสชาติองุ่น
อืมมันมีผงด้วยใช่ไหมอีกอันหนึงคืออะไรคะ
ขนมโคลา
มันคืออะไรขนมโคล่า
ขนมองุ่นก็มีมันมีน้ำตาลนะแม่
หรอมันเป็นเยลลี่ใช่ไหม
เป็นดีดี้
โอ้โห เยลลี่กัมมี่นะคะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่น
หรออร่อยมากไหม
อันนี้ก็
จะฟันผุไหม
แปรงฟัน
ใช่ไหมเราต้องแปรงฟันก่อนนอนนะคะถ้าเรากินลูกอมแล้วอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวฟันจะผุใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้ไปถอนฟัน
โอเค โอเคไหนบอกแนะนำช่องทางให้เพื่อนๆหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะเอา
มันกินได้อยู่กับล้างได้
อ่ะไม่ตกแล้วกินเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อาหาซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นดีเลเว่น เซเว่นเฉยๆทุกสาขา
ทุกสาขา ทั่วประเทศ
ทุกประเทศ
โอเคสวัสดีค่ะฝากกดติดตาม
ให้ช่องนาลีด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ให้ช่องนาลีด้วยแล้วก็ชื่อช่องหนูก็ชื่อว่าอะไรอ่ะที่หนูดูไปอ่ะ
ลลิลฟินเฟ่อ
ได้ฟิเฟอร์